เพื่อไทยตายทางการเมืองแน่แล้ว 100% เพื่อไทยจะย้ายตัวเอง ไปเป็นแกนนำกลุ่มการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาเป็นผู้นำฝ่ายขวาแทนพรรคประชาธิปัตย์ และผมยังมองว่าคดีคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลบได้มากกว่าคดีล้มล้างการปกครอง ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่กัน112 เขต ตัดสิทธิ์ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือไม่คณะกรรมการบริหารพรรคหรือไม่ยังไม่รู้แต่ได้เลือกตั้งซ่อมแน่นอน ท่านทั้งหลายครับ มันอยู่ไม่ถึง10 เดือนเนี่ยใครๆก็รู้ดังนั้นข้อเสนอที่จะลากยาวไปถึง10 เดือนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ แล้วใครเจ็บอีกครับ นอกจากประชาชนที่ออกไปเลือกตั้ง ในวันที่14 พฤษภาคมเจ็บแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในพรรคก้าวไกลเองก็ดีก็ต้องเจ็บ เพราะประชาชนเลือกให้มาเป็นรัฐบาลแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นรัฐบาล คนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเองก็ดีก็คงต้องเจ็บนะครับ เพราะเจ็บปวดถูกพี่น้องประชาชนถมถุย ถูกพี่น้องประชาชนบูลลี่พี่น้องประชาชนแช่งตั้งแต่ จัดปาร์ตี้มิ้นช็อกมาเนี่ยยังไม่มีใครสรรเสริญเลยมีแต่คำพลุสวาทมีแต่คำด่าทอมีแต่คำสาปแช่ง จนหน้าของหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกบุญไม่รับนะครับ <laughs> ไม่เคยมีความสุขเลย ไม่เคยเห็นความสุขออกมาจาก ใบหน้าของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเลย นี่ก็ต้องเห็นใจกันนะครับ หนังหน้าไฟล้วนๆดังนั้นนี่เรารู้อยู่แล้วว่าเจ็บแน่ล่ะ ประชาชนเจ็บ พรรคก้าวไกลเจ็บ พรรคเพื่อไทยเจ็บเจ็บกันทุกคนนะครับใน ฝั่งที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ ความเจ็บปวดนี้ ได้รับกันทุกคน แล้วจะจบยังไง จบยังไงก็มีจบอยู่สองกรณีครับ จบกรณีที่หนึ่งก็คือจบทางกฎหมาย กรณีที่สองจบทางการเมือง จบทางกฎหมายเนี่ยถ้าตัดสินใจ แบบที่ รองหัวหน้าพรรคสุทินคลังแสงของเพื่อไทยเนี่ยได้เสนอเนี่ย ก็เห็นแล้วว่าโอกาสที่ จะมีคนจบ ทางกฎหมายนะครับจบด้วยกฎหมาย ก็จะเกิดขึ้นกับพรรคอย่างพรรคก้าวไกล ส่วนคนที่จบทางการเมืองก็คือ ถูกพิพากษา จากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็หนีไม่พ้นพรรคเพื่อไทย จบกันคนละแบบครับ จบทางกฎหมายเนี่ย ก็คือคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของศาลนะครับอาจจะทำให้พรรคก้าวไกลต้องหมดไป ไม่มีพรรคก้าวไกลอีกแล้ว แต่คำว่าไม่มีพรรคก้าวไกลอีกแล้วนั้นไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลจะจบทางการเมืองนะครับ พรรคก้าวไกลไม่ได้จบทางการเมืองครับ พรรคก้าวไกล ก็สามารถที่จะเดินหรือฟื้นชีวิตทางการเมือง ได้ อีกก็คือสามารถรักษาแนวทางของพรรค ถึงแม้ว่าจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ก็ยังเป็นแนวทางของพรรคอยู่เป็นแนวทางของอนาคตใหม่ เปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลและต่อไปอาจจะเปลี่ยนเป็น อนาคตไกล การเมืองก็เดินหน้าไปได้เปลี่ยนบุคคลจากธนาธร มาเป็นพิธาริมเจริญรัตน์ จากพิธาริมเจริญรัตน์ไปต่อไม่ได้อาจจะเป็นสิริกัญญาตันสกุล นี่คือการจบทางกฎหมายแต่มีชีวิตทางการเมืองต่อไป ไม่ได้ตายทางการเมือง แต่คนที่ตายทางการเมืองตามคำความหมายของคุณสุทินคลังแสงก็คือ เพื่อไทย เพื่อไทยตายทางการเมืองแน่แล้ว 100% นี่ต้องทำใจนะครับเพราะเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ในฝั่งเสรีประชาธิปไตยอีกแล้ว พรรคเพื่อไทยจะหลุดออกจากฝั่งพรรคการเมือง ที่มักจะอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วคือเสรีประชาธิปไตย เพื่อไทยจะย้ายตัวเอง ไปเป็นแกนนำกลุ่มการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาเป็นผู้นำฝ่ายขวาแทน พรรคประชาธิปัตย์ ทางการเมืองเป็นอย่างนั้นครับ พรรคเพื่อไทยก็จะต้องยอมรับนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นจากรวมไทยสร้างชาติจาก พลังประชารัฐให้เข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะสถาปนาตัวเองเป็นพรรคหลัก ของแนวทางการเมืองแบบอนุรักษ์นิยม อาจจะมีคนในพรรคเพื่อไทยมาบอกว่า นี่เป็น Neo Conservative หรืออนุรักษ์นิยมแบบใหม่ อนุรักษ์นิยมใหม่ New Conservative แล้วแต่จะว่าไปครับหรือ Neo Conservative <laughs> แล้วแต่จะว่า ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยกำลังจะไป นี่กำลังจะไปนะเพราะว่าตัดสินใจแล้ว แล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไรครับ มันมีคำสัมภาษณ์ของคนสองคนผมเอาคนหนึ่งก่อนก็คือคุณสุทินคลังแสงเพราะท่านเป็นคนที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ทางสามแพร่ง ที่ดร.สุทินคลังแสงท่านได้เสนอขึ้นมา นั่นคือเช่นอยู่ด้วยกันไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน หรือว่า เข้าไปเจรจา แล้วก็สามารถได้เสียงจากสวหรือสสมาแล้วก็เป็นรัฐบาล ให้ก้าวไกลยินยอมลดเงื่อนไขลงมาซึ่งแนวทางนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าถึงแม้จะลดเงื่อนไข เรื่องยกเลิกนโยบายแก้มาตรา112แล้วก็ตาม ก็จะไม่มีใครไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือแม้กระทั่ง พรรคการเมืองใน188เสียงเนี่ย พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ ภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ไม่ยอมที่จะทำงานกับพรรคก้าวไกล พูดง่ายๆก็คือถ้าเพื่อไทยยังมีก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถึงแม้ก้าวไกลจะยอมยกเลิกนโยบายแก้กฎหมายอาญามาตรา112แล้วก็ตามเนี่ย ไม่ร่วมด้วย ดังนั้นแนวทางที่จะเป็นฝ่ายค้านร่วมกันในแนวทางที่หนึ่ง คืออยู่ไปแบบนี้บรรยากาศไปเรื่อยๆก็จะถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน แนวทางที่สองหรือ แพร่งที่สองเนี่ย เรื่องของการไปเจรจาเอาคนมาเพิ่มเนี่ย ปิดประตูไม่มีเพิ่มมีอยู่310ละตอนนี้ มันจึงเหลือแนวทางที่สามนะครับ แนวทางที่สามก็คือเพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่ไม่มีก้าวไกล นี่เป็นคำสัมภาษณ์ ของคุณสุทินคลังแสงท่านสสสุทินคลังแสงนะครับหนึ่งในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย ท่านพูดไว้สั้นๆผมถอดความให้อย่างนี้ แพร่งที่สามก็คือเพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่ ไม่มีก้าวไกล แต่ทางนี้ก็ต้องบอกว่าเราต้องเป็นแกนนำไม่ใช่เราข้ามขั้ว แต่ ทางนั้น ข้ามมาหาเรา เราต้องให้ทางนั้นข้ามมา โดยที่ชัดเจนคือฝ่ายเรา ต้องเป็น นายกรัฐมนตรี ท่านทั้งหลายครับ แนวทางนี้ล่ะ คือแนวทางที่ เจ็บแต่จบ ของพรรค เพื่อไทย เจ็บก็คือ ยอมทิ้งก้าวไกล เจ็บปวดหัวใจเนี่ยครับ จบก็คือ พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นี่คือเกมที่เขาวางไว้เพื่อจะเจ็บแต่จบ